เมื่อไหร่ก็ตามที่หนูปักเป้าที่มันใหญ่มากๆ แล้วบอกว่าหนูมาเพื่อโด่งดัง หนูมาเพื่อสำเร็จ หนูรวยแน่นอน หนูสำเร็จโด่งดังแน่นอน ตอนนั้นนะคะจักรวาลจะดลใจ จักรวาลจะนำทาง จักรวาลจะทำงานแทนให้หนูเอง โดยที่หนูจะลงมือทำผ่านแรงดลใจที่จักรวาลส่งมาให้หนูในระหว่างนั้น จนหนูเดินทางถึงเป้าหมายตามวาระที่สมควรค่ะ ถ้าหนูปลูกเมล็ดพันธุ์นะคะ ไว้ว่าหนูจะมีร้อยล้าน หนูอาจจะใช้เวลา สาม ปี ห้า ปี หรือ สิบ ปีก็ยังคุ้ม แต่เชื่อเถอะค่ะจักรวาลให้มากกว่าที่ขอ ให้เร็วเกินคาด ให้ใหญ่เกินเบอร์แน่นอน เนี่ยแหละกับคำพูดที่บอกว่า ไม่สนทางมา ไม่ต้องรู้ว่ามายังไง ฟังเสียงจักรวาลผ่านการดลใจค่ะ มีหน้าที่ confirm ตัวเองในระหว่างทางไม่ให้ตัวเองถลายสไลเดอร์ออกไปนอกลู่นี้ ดังนั้นถ้าตอนนี้ใครอยากรวย ใครปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะมีชีวิตในแบบที่มหาเศรษฐีทุกคนเขามีกัน จงปรารถนาจงฝันใฝ่จงเชื่อและศรัทธาต่อไป และอย่าถามว่ามันจะมายังไง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีแรงดลใจ ให้ลงมือทำอะไร จงทำทันทีผ่านแรงดลใจนั้น แล้วทางถัดไปจะเปิดขึ้น เปิดขึ้น เปิดขึ้น เปิดขึ้นค่ะ ง่ายปะไหนใครว่าง่ายพิมพ์ง่ายมาหน่อย